เสียงอ่านบางส่วนของหนังสือ ทุกขณะนาทีของชีวิตคือข่าวสารด้านใน เขมานันทะ ผู้ที่เห็นการเกิดและดับและธรรมชาติที่เป็นมายาของความคิด ย่อมเข้าใจว่าทำไมคนเรารวมทั้งตัวเองจึงตกอยู่ในห้วงทุกข์ เหตุผลคือ เราไม่รู้และมองไม่เห็นความคิด ได้แต่ปล่อยให้ความคิดนั้นแผ่เคลือบคลุมจิตที่ขาดสติ ทำให้จิตดั้งเดิมสับสนพร่ามัว การมองเห็นภาวะเหล่านี้คือการมองเห็นโลก ด้วยว่าโลกนั้นกำเนิดขึ้นและเป็นไปตามกระแสความคิด ที่ไหลวนอยู่ในจิตของชนหมู่มาก ผู้ขาดการตระหนักรู้และญาณปัญญา การจะเห็นโลกให้ถ่องแท้เราจึงต้องมองออกมาจากภายใน หรือในระดับของจิต เหตุปัจจัย การดับ และหนทางของการดับ ล้วนปรากฏอยู่ในตัวเราทั้งสิ้น โลกในทางพุทธมีความหมายที่พ้องกับความทุกข์ ดังนั้น จุดสิ้นสุดของโลกย่อมหมายถึงการดับทุกข์ทุกชนิด อันมีเหตุปัจจัยจากความไม่รู้ การดับโลกจึงเท่ากับการดับความไม่รู้ คุณกำลังฟังการบรรยายเรื่องการเห็นตนเอง ซึ่งข้าพเจ้าใคร่จะขมวดลงที่การเห็นจิตที่บริสุทธิ์ การเห็นจิตที่บริสุทธิ์คือการเห็นพุทธองค์ จึงไม่ใช่เชิงกายภาพหรือบุคคลในประวัติศาสตร์ หากเป็นพุทธภาวะในเราทุกคนมีอยู่เสมอกัน จบ